ทุกคนครับ เตรียมพบกับ สุภาพสตรีของเราในค่ำคืนนี้ครับ ส่งเสียงดังกับโรส Sirintip หนึ่งที
รถมาแข็งเลยมึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาระบายความในใจกันนิดหน่อยนะฮะ
เขินอะ หนาวด้วย
ใช่ไหมครับ
จริงๆค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ จะได้ร่วมร้องเพลงกับ ศิลปินวงที่ชื่นชอบมาก
ตัวเองถ่ายวิดีโอเหรอ
ๆดูสิวงเนี้ยพูดอะไรให้เขาคนก็กรี๊ด เป็น นักดนตรีรุ่นใหม่ที่เก่งมากๆแล้วก็ทุกเพลงเนี่ย เพราะมากจริงๆชอบมากๆเลย
มากเลยครับ อันไหนใครอยากฟังพี่โรสร้องรักล้นใจบ้างครับผม
ยุยโรสนี่อายุประมาณ
รักที่ใครบางคนต้องทนเก็บไว้ข้างใน ไม่อาจจะเปิดเผยไป ให้ใครได้รู้ฉันจึงต้องทน เป็น ชา กลัวสักวันจะรู้ว่าฉันรักเธอตลอดมาและเธอก็จะบอกลากันมาโรสเรนทิ
ต่อไปอีกนานแค่ไหน รักที่ ล้นใจ รักที่มีเธอมากมาย สุดท้ายไม่มีค่า ที่ทำให้เธอเห็นใจ ที่ทำให้เธอสนใจเพราะรักที่มีไม่เกินไป คำอธิบายใดๆที่ทำเทีย
รักที่ ล้นหัวใจ รักที่
ให้เธอมากมายสุดท้ายไม่มีค่าใด เธอมาทำให้เธอเห็นใจจะทำให้เธอสนใจเพราะรักที่มีเกินไป มากเกินคำอธิบายใดๆจะเท่าเทียม แล้วเพลงเดียวคงไม่พอนะครับ ลองดูลองดู อะไรเดิมที่มีอยู่ อะไรอะไรเดิมที่เคย อะไรอะไรที่เราเคยสอบหา อะไรอะไรที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนไป อะไรอะไรเดิมที่เคยมี อะไรอะไรเดิมที่เข้าใจ อะไรอะไรเดิมจากไปไหน อะไรที่ทำให้เราไม่รักกันชูมืออย่าบอกฉันว่ามัน อย่าบอกว่าใจเปลี่ยน และฉันไม่อยากรู้เรื่องเธอและฉันที่เคยมีกันวันนั้นแค่ฝันไป ต่อจากนี้ จะมีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงไหนฉันว่าจะเป็นเดียวดายไม่มีเธอและฉันจะรอนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายที่มันชินกับความเหงาฉันทนกับทรมานกับความปวดร้าวเรื่องของเราอีกนานเท่าไหร่ ก็เพราะว่าฉันยังต้องการเธอ และตัวฉันยังไม่แน่ใจ ว่าตัวฉันจะทนได้ ให้ลืมเธอไป ไม่ลืมรักเรา โรสครับเดี๋ยวเราว่ามีอะไรมาเล่นกับเพื่อนๆนิดนึง ง่ายๆครับเราจะร้องคนละท่อน
โอเค
เดี๋ยวบนเวทีจะเริ่มก่อนหนึ่งท่อน Overcoat ตามอีกหนึ่งท่อนสลับกันนะครับ พร้อมยังครับพร้อมยัง
ได้ไหมคะ
เอาพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า โอเค ถ้าพร้อมแล้ว มา one two three four ฉันจะทนอย่างไรต่อจากนี้
และฉันจะทนได้นานสักแค่ไหน
ฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหน
ฉันต้องทนทรมานกับความปวดร้าว
และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงไหนช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะรักฉันกับความเหงาฉันต้องทนทรมานกับความปวดร้าวอยู่เรื่องของเราอีกนานเท่าไร โรส Sirintip ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณลงมาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ